สวัสดีครับ พบกับ JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระ อย่างไรช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้ว ที่ผม panic ไปเองในเรื่องความเค็มของน้ำประปาในช่วงหน้าแล้ง โดยขาดการไตร่ตรองศึกษาก่อนทำให้หลวมตัวไปซื้อเจ้าปากกาวัดค่าคุณภาพน้ำแบบดิจิตอลมาเพื่อใช้วัดค่าความเค็มของน้ำกันเลยทีเดียว แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเพราะอะไรล่ะครับ ก็ลองย้อนเวลากลับไปดูคลิปที่ผมลงไว้ ในเรื่องของน้ำประปาเค็มกันเอาเองนะครับ แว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  ไหนๆก็ไหนๆละเสียตังค์ซื้อมาแล้วนี่ อย่างน้อยปากกาด้ามที่ใหญ่ยาวเท่าจูบุของผมนะครับ ก็มีความสามารถหลายอย่างแบบ 5 in 1 นะครับ ก็คือนอกจากใช้วัดค่าความเค็มได้แล้วเนี่ย ยังใช้วัดค่าคุณภาพน้ำในเรื่องของค่า pH ค่า TDS ค่า EC และยังสามารถวัดอุณหภูมิน้ำได้อีกด้วย ผมก็จะมาลองวัดค่าคุณภาพน้ำที่ผมเองเนี่ยใช้เลี้ยงน้องปลาทองอยู่เลยละกันนะครับ นอกจากจะมีแผ่นวัดค่าแอมโมเนียแปะอยู่ในตู้แล้ว ก็มาดูคุณภาพน้ำในเรื่องอื่นๆกันบ้างละกันนะครับ ก่อนอื่นครับก็จะมาดูหน้าตาเจ้าเครื่องวัดคุณภาพน้ำกันก่อนนะครับ เขาก็จะมีลักษณะเป็นแท่งๆ ยาวๆคล้ายปากกานะครับ วิธีใช้ก็แค่เปิดฝาออกนะครับ ด้านในก็จะมีแท่งเซ็นเซอร์วัดค่าต่างๆ จุ่มลงไปในน้ำรอให้ค่าตัวเลขที่อ่านได้นิ่งที่สุด ก็ยึดค่านั้นเป็นคำตอบครับ ก็เมื่อดูตามคู่มือนะครับ เขาบอกไว้ว่าเครื่องมือตัวนี้ได้ทำการตั้งค่ามาจากโรงงานแล้ว สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ย เมื่อใช้ไปนานๆแล้วเนี่ย ค่าอาจจะผิดเพี้ยนนะครับ เขาก็จะมีผงค่า pH ขนาดต่างๆนะครับ เอาไว้ให้รีเซ็ตแล้วก็ตั้งค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ให้เที่ยงตรงได้ใหม่อีกครั้งครับ ส่วนของเซ็นเซอร์ตัววัดค่าเนี่ย ถ้ามันเจ๊งกระบงนะครับ ก็สามารถหาซื้อเฉพาะตัวเครื่องวัดด้านล่างมาเปลี่ยนใหม่ได้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็มาลองใช้กันดูครับ โดยน้ำที่ผมจะใช้เจ้าเครื่องมือนี้ทดสอบ นอกจากน้ำในตู้ปลาผมแล้วนะครับ ผมก็จะลองเอาน้ำกลั่นที่ไว้ใส่กับแบตเตอรี่รถยนต์เรานี่แหละครับ น้ำดื่มแบบขวด น้ำประปา น้ำหมักใบหูกวางตากแห้งที่มีกรดแทนนินนะครับ รวมถึงน้ำประปาที่ผมจะใส่เกลือลงไปสัก 30 กรัม มาทดสอบค่าต่างๆ ไปเลยทีเดียวนะครับ จะได้เป็นการเปรียบเทียบไปด้วยว่าน้ำอันไหนอร่อยกว่ากันครับ ก่อนอื่นผมก็จะเทน้ำจากแหล่งต่างๆนะครับ ลงในแก้วให้ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่ได้โมเมมั่วซั่วจิ้มลิ้มนะครับ ใบแรกครับ น้ำกลั่น ก็เติมลงไปเลยนะครับ ใบที่2ครับ ใส่น้ำดื่มนะครับ ก็ไม่บอกยี่ห้อละกันนะครับ ใบที่3น้ำประปาที่ตักจากถังพักน้ำ150 ลิตรของน้องปลาผมนะครับ ใบที่4ครับ น้ำจากตู้ปลาผมเองนะครับ โดยผมจะตักจากในตู้เลยครับ ก็ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับทำเองคนเดียวอะครับถ่ายเองพากเองตัดต่อเองแล้วก็ดูเองด้วยนะครับ ใบที่5ครับน้ำหมักใบหูกวางตากแห้งสูตรเข้มข้นปานกลางนะครับ โดยน้ำหมักนี้นะครับก็จะเป็นกรดแทนนินนะครับเพราะฉะนั้นการวัดค่า pH เนี่ย ในใบที่5เนี่ยมันควรจะค่อนข้างไปทางความเป็นกรดนะครับ ใบที่6ครับใบสุดท้ายก็จะใส่น้ำประปานะครับแล้วก็จะใส่เกลือลงไป30กรัมแล้วเดี๋ยวเรามาลองวัดค่าต่างๆกันดูครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่ค่า pH กันก่อนเลยละกันนะครับเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยรู้จักว่าค่า pH หรือค่าความเป็นกรดเป็นด่างว่ามันคืออะไรซึ่งค่า pH ที่เหมาะสมในการเลี้ยงน้องปลาน้ำจืดสวยงามโดยทั่วๆไปจะอยู่ที่ 6.5 ถึง 9 โดยประมาณถ้าปลาทองก็ 6.5 ถึง 8.5 ส่วนเพื่อนๆเนี่ยเลี้ยงปลาอะไรกันก็ไปสืบหาค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่น้องปลาของเพื่อนๆชอบกันดูเอาเองนะกันนะครับมาเริ่มกันเลยครับ ใบแรกก็เป็นน้ำกลั่นนะครับ คุณหลอกดาวน้ำกลั่นเนี่ยมันควรจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนี้ทำไมอันนี้เป็นด่าง อ่านค่าได้ 8.1 นิดๆครับ ก็น้ำกลั่นขวดนี้ครับผมก็เก็บมาร่วม10ปีแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาออกไปซื้อขวดใหม่มาแป๊บนะครับหน้าแตกเลยจุก ก็ได้ขวดใหม่มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเทน้ำลงไปใหม่เดี๋ยวเรามาวัดกันใหม่อีกทีครับ อ่านค่าได้ 6.8 นะครับก็มีความเป็นกรดนิดๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูน้ำดื่มกันดูนะครับ อ่านค่า pH ได้ 6.9 นะครับ ก็ยังมีความเป็นกรดนิดๆก็เกือบๆกลางนะครับเดี๋ยวดูน้ำประปาครับ น้ำประปาอ่านค่าได้ 8.1 นะครับก็มีความเป็นด่างขึ้นมาเล็กน้อยครับ มาดูน้ำในตู้ปลาผมดูครับ อ่านได้ 8.26 ครับ น้ำหมักใบหูกวางครับ มีกรดแทนนินอยู่ครับแน่นอนครับอ่านได้ 5.5 ครับมีความเป็นกรด น้ำเกลือครับ อ่านได้ 7.1 ครับ ลำดับที่ 2 ครับ วัดค่า TDS ของน้ำนะครับ หรือ Total Dissolved Solid ก็คือค่าของแข็งที่ละลายในน้ำนะครับ โลหะ สารแขวนลอย รวมถึงอนุภาคใด ๆ ที่ละลายอยู่ในน้ำ หรือก็คือดูค่าความบริสุทธิ์ผุดผ่องของน้ำนั่นเองครับ มีหน่วยค่าการวัดเนี่ยเป็นส่วนต่อล้านส่วนหรือ PPM part per million นั่นเองครับ ซึ่งค่าตัวเนี้ยสำหรับปลาน้ำจืดเนี่ยไม่ควรเกิน 400 ppm ครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดค่านี้ดูครับ น้ำกลั่นครับ ก็อ่านค่า ppm ได้น้อยมากนะครับสำหรับน้ำกลั่น ก็ดูจะบริสุทธิ์จริงนะครับ น้ำกลั่น อ่านได้ 6 ppm ครับ น้ำดื่ม 35 ppm ครับก็โอเคครับ น้ำประปาครับ วัดได้ถึง 741 ppm ครับ แย่แล้วครับน้ำประปาบ้านเรา น้ำตู้ปลาครับ โอ้ปลาเข้าไป 990 เลยครับ นี่ขนาดเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละ เอาน้ำประปามาใช้ มันก็ต้องค่าประมาณนี้แหละครับ น้ำหมักครับ อ่านได้ 568 นี่ก็ทำมาจากน้ำประปานะครับ ก็แสดงว่ากรดทานินเนี่ยอาจจะช่วยปรับสภาพน้ำให้มันดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวก็มาลองดูน้ำเกลือนะครับ อันนี้ก็ผสมน้ำประปานะครับ ค่าก็ไม่ได้แตกต่างกันครับ ก็ 980 ครับ ต่อมาครับ ค่า EC Electric Conductivity ค่าเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าในน้ำ หน่วยวัดเป็นไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร ซึ่งค่าความนำไฟฟ้าที่ยอมรับได้ในแหล่งน้ำจืด คือ 150 ถึง 300 ไมโครซีเมนส์ครับ น้ำกลั่นครับ อ่านได้ 59 ไมโครซีเมนส์ครับ น้ำดื่ม 76 ไมโครซีเมนส์ครับ น้ำประปา โอ้แม่เจ้า เกือบ 1,500 ไมโครซีเมนส์กันเลยทีเดียวครับ น้ำตู้ปลาครับ เกือบ 2,000 ครับ น้ำหมักใบหูกวางครับ 1,100 ไมโครซีเมนส์ครับ น้ำเกลือครับ 2,060 ไมโครซีเมนส์ครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ค่าความเค็มกันเลยนะครับ ตามแหล่งข้อมูลเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า แหล่งน้ำจืดเนี่ยจะมีค่าความเค็มอยู่ที่ 0 ถึง 0.5 ppt นะครับ หรือ 1 ส่วนในพันส่วน หรือ part per thousand น้ำกร่อยนะครับ 0.5 ถึง 30 ppt น้ำเค็มมากกว่า 30 ppt ขึ้นไป แต่เครื่องมือวัดค่าของผมเนี่ยมาดันบอกค่าเป็น ppm นะครับ part per million ก็ไม่เป็นไรครับ วัดได้เท่าไหร่ก็แค่คำนวณให้เป็น ppt ไม่ยากครับ น้ำกลั่น 118 ppm น้ำดื่ม 40 ppm ครับ น้ำประปาครับ 730 ppm ครับ เห็นไหมครับว่าความเค็มของน้ำประปาในช่วงนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบกับน้องปลาของเราเลยนะครับ น้ำตู้ปลาครับ 980 ppm ครับ นี่ขนาดผมไม่เคยใส่เกลือในตู้ปลาหลักเลยนะครับ เกลือเนี่ยผมจะใช้กับปลาป่วยกับกักโรคปลาเท่านั้นนะครับ ก็เป็นผลมาจากน้ำประปาเค็มนั่นเองครับ น้ำหมักใบหูกวาง 571 ppm ครับ ใบสุดท้ายครับ น้ำประปาใส่เกลือ โอ้เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าถ้าค่าความเค็มมันสูงมากๆเนี่ยมิเตอร์จะเปลี่ยนจากหน่วยวัด ppm เป็น PPT แบบอัตโนมัตินะครับ นี่วัดได้ถึง 150 PPT ก็คือในน้ำ1ลิตรเนี่ยมีเกลือละลายอยู่ถึง 150 กรัมด้วยกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบการวัดค่าคุณภาพน้ำในแบบต่างๆ สรุปได้ตามภาพเลยครับ ดูแล้วเนี่ยค่าอื่นๆเนี่ยก็ดูพอจะน่าเชื่อถือได้นะครับ แต่ค่า pH เนี่ยรู้สึกมันแปลกๆ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้เกินค่า pH มาตรฐานสำหรับปลาน้ำจืดสวยงามทั่วไปเท่าไหร่นัก ก็เป็นค่าประมาณละกันครับ อย่างว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้ perfect ครับ เครื่องวัดนี้ก็คงเช่นกันด้วย สุดท้ายครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระ ขอบคุณครับ